ที่เราทำเนี่ยมันอาศัยจากสาธารณสุขอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ นะครับ
มุมคุณหมอน่าจะเสนออย่างไรดีคะว่าใครต้องเข้ามาช่วยดูในประเด็นไหนหน่วยไหนใครต้องมาอย่างไรบ้าง
ผมคิดโรงงานผู้ประกอบการนะอันนี้น่าจะเป็นหน่วยสำคัญนะครับไม่ว่าจะสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าหรือว่าหน่วยอะไรที่กำกับดูแลในด้านการมาตรฐานโรงงานต่างๆใช่ไหมฮะผู้ประกอบธุรกิจต่างๆเนี่ยเราต้องคงต้
เขา
องช่วยกันคิดช่วยกันทำครับ
ค่ะเขาต้องมาช่วยดูในประเด็นไหนบ้างคะที่คุณหมออยากจะให้เขาช่วยดูต่อ
หนึ่งหลักก็คือเรื่องของมาตรฐานในโรงงานใช่ไหมครับที่เราคงต้องรักษาระยะห่าง นะครับการสวมหน้ากากหรือการปฏิบัติงานโดยภายใต้การเว้นระยะใส่หน้ากากคือมาตรฐานที่ทำในโรงงานเนี่ยอาจจะยังเป็นต้องพัฒนาปรับปรุงนะครับเพราะว่าเรายังตรวจเพราะว่าในหลายโรงงานเนี่ยก็ยังเป็นจุดเสี่ยง อย่างที่เราเห็นตัวเลขเนี่ยเราไปตรวจในโรงงานก็ยัง เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะ ในโรงงานใหญ่ๆ setting ใหญ่ๆแต่ไม่ว่าจะโรงงานใหญ่เล็กก็มีความเสี่ยงเพราะอย่างที่นำเรียนว่ากลุ่มหลักยังคงเป็นกลุ่มโรงงานและก็แรงงานต่างชาติอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญ
ค่ะ
สองก็คือมาตรฐานเรื่องของการจัดระบบงานเนาะในโรงงานเพื่อไม่ให้ เกิดการสัมผัสใกล้ชิดสามคือที่พักของคนงานและแรงงานต่างๆซึ่งยังคงอยู่กันอย่างแออัดอยู่กันอย่าง ใกล้ชิดนะฮะสัมผัสใกล้ชิดและไม่สามารถจะแยกกันได้ชัดเจนยังมีบางส่วนที่ต้องทำงานเดินทางไปกลับไปกลับในชุมชน ซึ่งก็ยังคงเป็นปัญหาแน่นอนในการแพร่กระจายในชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นตรง2-3ประเด็นนี้ที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหารวมถึงแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ เรามีตัวเลขเฉพาะในระบบเท่านั้นนะครับตอนนี้ที่ตัวเลขที่เราทำงานอยู่แต่จริงๆเรามีแรงงานอีกหลายส่วนเลย ที่อยู่นอกระบบนะครับซึ่งเป็นภาระทั้งเรื่องของงบประมาณที่มีการตรวจการรักษาที่ไม่มีสิทธิ์การรักษาหรืออื่นๆนะฮะแม้ว่ามันกระทรวงสาธารณสุขเองก็จะมีงบประมาณรองรับอยู่ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าเรายังถือว่ามันเป็นปัญหาในการเข้าออก ของแรงงานเหล่านี้นะฮะผมคิดว่ายังเป็นปัญหาอยู่ครับ
ค่ะ ในกลุ่มของ แรงงานนอกระบบเนี่ยค่ะภาระที่กระทรวงสาธารณสุขต้องรับผิดชอบตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดของการตรวจไปหรือการพบเชื้อ
น่าจะสัก 20-30% นะฮะ
มาเมื่อสักครู่หอพักไม่ถูกจัดระเบียบโรงงานไม่ช่วยแก้ปัญหาการดูแลพื้นที่ต่างๆมันจะ นำไปสู่แนวโน้มอะไรคะความรุนแรงของการระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากกลุ่มเหล่านี้ที่ไม่ได้มีการเข้ามาช่วยกันจัดระเบียบ
คือโดยประเมินของ สถานการณ์เนี่ยอย่างที่นำเรียนว่าที่นี่เนี่ยความรุนแรงของโรคค่อนข้างต่ำย้ำนะครับว่าเรามีผู้มีอาการรุนแรงน้อยมากเสียชีวิตก็น้อยเมื่อเทียบกับอัตราป่วยที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้เรากำลังคุยกันฮะว่าแน่นอนป่วยรุนแรงน้อยลงแต่ว่าการติดเชื้อแพร่กระจายได้เร็วได้ง่ายนะครับมันมีความตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือเรายังไม่สามารถหยุดการแพร่กระจายได้นะแต่ปัญหาเรื่องของความรุนแรงการเสียชีวิตเนี่ย เรายังพอมีเตียงของโรงพยาบาลที่รองรับนะมี ICU ที่ยังรับได้นะครับตรงนี้ พูดง่ายว่าถ้าใครป่วยมีอาการตอนนี้เราดูแลได้ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้นะครับเราสามารถจะมีเตียงได้พอสำหรับคนที่มีความจำเป็นจริงๆแต่ว่าปัญหาคือการแพร่กระจายเนี่ย แม้ว่าเราจะตรวจสัปดาห์นี้ไปเสร็จแล้วเรารู้ว่ามียอดเท่านี้แล้วซึ่งเป็นการปูพรมทั้งจังหวัดแล้วเนี่ย การ เราจะต้องปูพรมอย่างเงี้ยไปทุก2 สัปดาห์หรือเปล่า นะฮะก็ต้องอย่างเงี้ยฮะเพื่อทราบสถานการณ์เพราะมันก็ไม่มีมาตรการอื่นเพิ่มแล้วสำหรับในการทำงาน นะครับเพราะเราก็ทำเต็มที่แต่ว่ามาตรการอื่นที่เกี่ยวข้องในการควบคุมป้องกันโรคเนี่ยต้องมีอย่างชัดเจนจริงจัง มันถึงจะหยุดได้
ค่ะ
นะครับไม่งั้นเราก็จะตรวจอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆซึ่ง คงเป็นไปได้ยากนะครับเราจะตรวจกันทีละแสนแสนคนนะครับต้นทุน ค่าแลบค่าอะไร ถึงแม้จะเป็น pool sample หรือว่าน้ำลายรวมก็คนละ500ใช่ไหมหรือถ้าเป็นคนเดียวก็ 1,600 เนี่ย นะ 1,600 คูณแสนก็ประมาณ2 สัปดาห์100 ล้านอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เยอะ นี่ไม่รวมค่าแรงของคนไม่รวมวัสดุอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้ก็อีกหลายร้อยล้านพันล้านบาทของประเทศนี้ ผมคิดว่ามันต้องมาคิดกันชัดเจนว่าเราจะทำไงต่อครับ
ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่จะคุยกันบ่ายนี้คืออะไรคะ
ก็เราจะกำหนดสถานการณ์ของสมุทรสาครในแบบไหนนะครับมันจะจบภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างไรนะฮะหรือว่าถ้าเราทำได้เต็มที่ประมาณนี้มันก็จะเขาเรียก อาสาท่านปลัดก็คือ chronic active ไปเรื่อยๆก็คือ เหมือนสิงคโปร์นะครับก็ไปเรื่อยๆก็เจอล็อกขนาดสิงคโปร์นี่เขาก็ล็อกคนได้ระดับหนึ่งแต่ตอนนี้การล็อกคนของเราเนี่ยอาจจะ ยังมีข้อจำกัด นะครับ
นั่นแปลว่าการเดินทางของผู้คนยังมีความจำเป็นที่มีผลต่อการแพร่ระบาด
แน่นอน เรายังคาดว่าถ้าเราปูพรมตรวจไปแล้วทั้งหมด เราคงกำหนดพื้นที่ที่ชัดเจนได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าบ้านแพ้วเราไม่พบแล้ว อันนั้นเราสามารถผ่อนปลนได้ให้เขาดำรงชีวิตได้นะครับเป็นพื้นที่ไป ส่วนอำเภอเมืองก็ตรงไหนที่ยังเป็นไข่แดงหรือเป็นโซนสีแดงซึ่งอย่างที่นำเรียนก็คือโรงงานอย่างที่ผมนำเรียนนะครับถ้าเราสามารถซีลโรงงานแต่ละโรงงานได้นะโอเคเขาไม่ปิดกิจการแต่ว่าเขาทำงานได้แต่ว่าเขาซีลคนอยู่ในนั้น มันก็จะอยู่ในนั้นไปเรื่อยๆไม่แพร่กระจายออกไปซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นอยู่คือ คนที่อยู่ในโรงงานเนี่ยเราไม่พบการแพร่กระจายออกไป ในชุมชนอะไรก็ยังไม่พบนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยุทธศาสตร์หลักก็คือเราจะกระชับขึ้นพื้นที่เข้ามาให้มากที่สุดอย่างไรและเอาเข้มข้นล็อกพื้นที่นั้นๆที่เป็นปัญหาอยู่อย่างไรนะฮะ
ภาพรวมๆที่ตรวจวันละหมื่นหรือก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่อาการที่พบว่ามีอาการเอาแบบไม่มีอาการก็ทิ้งไปก่อนนะแบบมีอาการนะคะที่ในจังหวัดนี้เจอคืออาการแบบไหนอย่างไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทางเดินหายใจเล็กๆน้อยๆนะฮะส่วนใหญ่เลยก็คือ เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าจะบีรุนแรงก็คือเป็นปอดอักเสบ
อันนี้มีกี่รายอะคะ
น่าจะเป็นหลักคือตอนนี้เรามีอยู่สัก10 กว่ารายเท่านั้นเองที่เป็นรุนแรงนะ10-20 รายไม่เกินเสียชีวิตก็2 รายใช่ไหมครับ
ค่ะอย่างกลุ่มที่อยู่โรงพยาบาลนี้ก็จะประมาณ
ส่วนใหญ่อยู่โรงพยาบาลนี่ก็ไม่มีอาการ นะครับไม่มีอาการหรอกครับ
แสดงว่าไม่มีผู้ป่วยวิกฤตอยู่ไหมคะตอนนี้
มีผู้ป่วยวิกฤตก็อย่างที่นำเรียนฮะมีรุนแรงสัก10-20 ราย 20 ราย
ในกลุ่มนี้เป็นคนไทยเท่าไหร่หรือว่าต่างชาติ
ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติครับ
แรงงานข้ามชาติ
แรงงานข้ามชาติเพราะอัตราป่วยที่สูงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแรงงานแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงพูดง่ายๆคนที่ป่วยหนักก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงนั่นแหละเช่นอายุสูงอายุมีโรคประจำตัวนะพวกนี้ก็จะมีโอกาสอยู่แล้วในการถ้าติดเชื้อก็เป็นปอดอักเสบได้ง่าย
ค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกว่ายังต้องเข้มข้นนี่ขยี้ตรงจุดไหนพื้นที่ไหนคะที่ว่า
เรามีแนวคิดว่าคือหลักๆก็ต้องเป็นโรงงานนะครับนะ คือตอนนี้เนี่ยตัวเลขที่มันยอดกระโดดขึ้นมาเยอะๆก็เป็น setting ในโรงงานเป็นหลักแหละเรายังไม่พบการระบาดในชุมชน นำเรียนก่อนนะครับว่าทั้งผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้ามาในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย แนวโน้มของคนไทยหรือคนในชุมชนเนี่ยเรายังไม่พบการกระจายไปแบบนั้นเลยนะครับยังคงเป็นผู้ที่ทำงานในโรงงาน แล้วก็มาตรวจในโรงพยาบาลรวมถึงการค้นหาเชิงรุกก็ยังพบในเฉพาะในโรงงานเป็นหลัก เพราะนั้นเป้าหมายหลักจริงๆเนี่ยคงต้องดำเนินการในมาตรการในโรงงานเนี่ยให้ชัดเจนนะ ไม่งั้นมันก็จะมีการตรวจพบ อย่างนี้แหละแล้วเราไม่มีมาตรการคือสำคัญคือมาตรการควบคุมป้องกันโรคเนี่ยเรายังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างชัดเจน เรายังไม่สามารถแยก ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้อยู่กับที่นะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มสำคัญเลยซึ่งเราแก้ปัญหาได้แค่ว่าค้นหา ให้เจอใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปแยกสังเกตอาการซึ่งกลุ่มนี้จริงๆจัดการไม่ได้มีปัญหาอะไรคือแยกเสร็จ10 วันก็จบละ แต่กลุ่มที่จะเป็นปัญหาสำคัญเลยในการควบคุมป้องกันโรคก็คือกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งขณะนี้ก็ยังเดินทาง ยังคงทำงานยังคงใช้ชีวิต โดยที่ มีโอกาสแพร่เชื้ออยู่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นปัญหา การค้นหาเชิงรุกแม้สัปดาห์นี้จะสิ้นสุดเรียบร้อยเนี่ย ถ้าไม่มีมาตรการ อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะโดยเฉพาะในโรงงานหรือว่าในมิติของเชิงสังคมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากเนี่ยมันก็คงยังต้องอาศัยเวลาในการจัดการปัญหาหรือไม่แน่ใจว่าจะ จบอย่างไรในอนาคต
ค่ะ
สั้นนะครับ
ซึ่งกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนี้ครอบคลุมอยู่กันที่ประมาณกี่คนคะ
ตัวเลขเราอยู่1 ต่อ 3เนาะของตัวเลขที่คือโดยทฤษฎีคือ1 ต่อ 10ก็คือผู้ติดเชื้อ1คนจะสัมผัสเสี่ยงสูงกับคนอื่นๆที่สัก10คน
นั่นแปลว่าจะมีอยู่กลุ่มๆประมาณ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราเจอผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ 5-6 พันคนใช่ไหมครับ มันก็จะประมาณเท่าไหร่ฮะ3 เท่าเนาะ 10,000 กว่าคน 20,000 คนที่จำเป็นต้องแยกสังเกตเช่นเดียวกัน
แต่ยังใช้ชีวิตกันอยู่
ใช่ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มปัญหาสำคัญซึ่งเรายังคงเป็นโจทย์ นะครับของคือตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเราทำเต็มที่นะครับเราก็ระดมทีมมาทั่วประเทศโดยศักยภาพที่เรามีเต็มที่เลยวันละหมื่นนี่ก็คือเต็มที่มากๆทั้งโรงเรียนแพทย์ทั้งกระทรวงกรมควบคุมโรคกรมการแพทย์ทุกกรมทุกกอง กรมสบสก็มาช่วยกันทำโรงพยาบาลสนามทุกคนเข้ามาช่วยกัน เร่งตรวจซึ่งเราก็พยายามทำเต็มที่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับแต่ผมว่า เราต้องคุยกันกับมาตรการอื่นๆด้วย